พลตำรวจเอกพงศพัฒน์เผยอนาคตการเมืองราชการขอหารือนายกรัฐมนตรีหลังจากกลับจากเยือนต่างประเทศก่อนตัดสินใจชี้งานตำรวจถนัดอยู่แล้วส่วนการเมืองก็มีสีสัน พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยเปิดเผยถึงทิศทางทางการเมืองและราชการภายหลังการเลือกตั้งว่าได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีแล้วหลังจากนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นภารกิจที่ต่างประเทศจะหารือถึงการทำงานที่จะเกิดประโยชน์มากที่สุดหากกลับไปเป็นตำรวจเชื่อว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาจราจรยาเสพติดและอาชญากรรมได้เพราะเป็นงานโดยตรงของตำรวจสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์ใหม่และรู้สึกประทับใจผู้สมัครทั้งหมดเพราะเป็นไปในทิศทางที่สร้างสรรค์แม้จะมีปัจจัยอื่นทางการเมืองมากระทบบ้างแต่ถือเป็นสีสันจึงมองว่าภาพรวมการทำงานการเมืองครั้งแรกประทับใจเป็นสิ่งที่ดีที่ได้แสดงออกส่วนจะกลับมาทำงานการเมืองหรือไม่เป็นเรื่องของอนาคตและขอขอบคุณคะแนนเสียงของประชาชนที่ลงคะแนนให้เกิน1 ล้านเสียงซึ่งจะเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป ส่วนจะเป็นตำรวจหรือนักการเมืองก็ต้องทำงานดูแลผลประโยชน์ของประชาชน